ก๋ายเป๋นภูมิต้านทานบ่ดีกะ ไปปั้นเปิ้น ไปบริจาคเลือดมันล้ำ
เฮา
เฮาแก่ตั๋วแล้วแน่
แม่น
ร่างก๋ายสร้างภูมิต้านทานบ่อันนั้นแล้ว
ภูมิต้านทานจะบ่มี เย้ยไปก่อนหน้าแล้วเจ้า คนงานเขาหาป๋าเคลื่อนโมงเจ้า เย้ มันจะมีป๋าบ่ล่ะ โอ้ ป๋าสลาก เขามาหาป๋ากั๋นได้นี่เย้
เขามาหากั๋นแต่เจ๊าเนี่ย
โอ้
ไปเยี่ยมอันนั้น เขาดังไฟ น่า หันก่อ หันก่อ เขาใหญ่อยู่นะนี่ ป๋าสลากอะ
อ๋อ ป๋าสลากเจ้า
เดี๋ยวก่อน
ป๋าสลากเคลื่อนโมงเนาะ
เคลื่อนโมงแล้วก็ขี้เหอะกั๋นนะ เดี๋ยวก่อน โอ้ แล้วแน่ยังได้ป๋าช่อนมุดขี้ตมออกมานี่
แล้วเขาหากั๋นจะได้ป๋าน้อยเขาบ่เอาไอ้เย้
บ่เอา
ได้ป๋าหมออยู่นั่นเนาะ เขาไล่ซ่อนเอาเนาะ
เออ ถ้าเขาไม่จ๋ำจะนี่ฉันให้นะ เขาจะมีหิงเนาะ
มีหิง
หิงซ่อนเขาจะได้ละป๋ามุดขี้ตม เอา เอา
<laughs> ขี้เปอะ ขี้เปอะ
จับมันไปอาบน้ำ
เหี้ย
น่าได้อยู่นะนี่
ขี้เปอะ
แมวเล่นขี้เปอะ
เล่น
เดี๋ยวก่อน หื้อมาก่อน
อยู่บ้านหนีโควิดเจ้า บ่ฮู้ไปไหน เซาะหาตั้งจ๋ำป๋าเคลื่อนโมง
พอเชื้อโรค ป้าเชื้อโรค อ่ะ ใผอย่าสู้กั๋นนะ ขี้ตม หมอแล้วนี่ อ่ะ แก่น้ำขี้เปอะเด้อ หมู่เฮา อ่ะ เอาแล้ว ป๋าสลากออกมาได้จ้ะ นั่น
ป๋า ป๋าอย่าง
อุ๊ย ป๋าสลิดเจ้า ป๋าสลิด
อุ้ย ป๋าสลิดด้วย มาจิ บ่หันเย้
ฮะ
บ่หันเนาะ หันอย่างก้อนเนี่ย
ฮะ เอาติด นี่ อ่ะ
ได้บุญต๋าเนาะ โอ้ ป๋าสลิดเจ้า
สลิด
อุ้ย เสียดายเนาะ แต่เจ้าเขาหาเฮาบ่ฮู้เนาะ
บ่ฮู้
ช่วงเขาลง
ก็บ่บอก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบ่บอกเจ๊เลย
กว่าเฮามาตั้งจ๋ำ ถ้าทั้งตี้บ้านก็อยู่หลังก็ไม่นี่น่ะเนาะ
อยู่หน้าบ้านเนี่ย
เออ ป๋านี่อยู่หน้าบ้านเนี่ย โอ้ ป๋าออกหัวขนาดนัก
ป๋าสลิดนะ
ป๋าสลิดมุ้ยใหญ่เนาะ
มุ้ยใหญ่ ป๋าสลิดกับป๋าหมอ นะ โควิดปิดร้าน นาน
ปลา ปลาสลากเจ้า
หันอยู่เจ๊กะ
หันเย่ ปลาสลาก
เพราะว่า <laughs> ตีไอ้นั่น
ป่าธรรมชาติเนาะมันเคลื่อนมง
ป่าธรรมชาติป่าเมื่อน้ำน้องมาเมื่อนี่แหละเขามาค่อนม่วงอยู่นี่ เดี๋ยวก่อนเอาของกัน เออไปแล้วไปแล้วพี่เหอะไปแล้ว
เขามาฮื้อ ฮื้อแล้วได้ป่าเอาป่าใหญ่ป่าน้อยป่าเอา เจ้าปลาสลาก
เข้ามวนอยู่น่ะเนาะมวนแล้วน้ำน้องก็ได้น้ำน้องปีนี้บ่ได้ตั้งป่าเลย
แรง
แรง
ปีนี้ยังบ่มาเตียฝน
เออ
ปีแล้วเนาะบ่มี
นั่น น้ำมันวนเนี่ย โอ้นะก็ นะป่าใหญ่แล้วเดี๋ยวมันถึงวนมา ตุ๊กตุ๊ก ให้เราไปทีลงไม่เป็นนี่กินเล่นกิน โอ้อันนี้ตัวน้อยเบาเนาะ
ตัวน้อยไว้
ตัวน้อยปล่อยเขาไป น้อยลำ
ส่วนมากที่ออกนี่ปลาสลากทั้งนั้นเนาะ
ปลาสลากกับปลาหมอแล้วก็
ปลาสลิด
ปลาสลิดมีสามปลานี่แหละ
แสดงว่าเขาได้ไปเยอะแล้วเนาะ
เขาใส่ด่างนะเขาด่างมาใส่กัน เดี๋ยวได้วานแหกันบ่หวะเขาไปหูเขาหวะ
ถ้าวานแหขี้เหอะขี้เหอะก็ยังหนักอยู่นะ
อันก็ซ่อนกันเนาะซ่อนป่า
ซ่อน
ปลาเหรอ
มี
ฮะ พูดเป็นเล่น
เอ้าไอเฮีย
เข้าเหรอ
เข้าตัวน่ะ
ปลาอะไร มั่ว
โดด
มามั่วจังไดนี่ปลาสลิดเห็นบ่นี่
ปลาสลิดหรือปลาอีเดิด
ปลาสลิด
อ๋อนั่นไหนดูมันปักไว้ให้อ่ะ
เออ
กี่ที่
หลายที่อยู่เลาะฝั่งนู้นแหละเนี่ยปลา
เออ
ผูกเชือกไว้นั่นน่ะเลาะนั่นน่ะ
ขี้โป้อย่างนี้มันจะเข้ากะ
ฮะ ปลาไหลอยู่ในหูนะ
อ๋อ
รูดว่าถ้าเขาบกวนน้ำนี่มันได้แล้วนะ
นี่
เอาไก่มาหล่ออยู่อะ นั่นอ่ะเข้ามูหนึ่ง
โอ้
ปลาสลัก
สลากหมดแล้ว
เออมานะ
โอ้
บ่ต้องย่าห้าตากแดดอย่างเดียว
แม่ มากินที่ไหนได้นะโอ้ปลาสลักมากเลย เออเอาเนี่ยมาใส่นะมัก
ต้องเอาที่หินขว้าง
ไล่มันทำไมเดี๋ยวมันก็มาปลา
มีรังมงรังมิ้มกับแถวนี้ปกติมันจะอยู่อย่างนี้นะ
โอ้ยเขามาตีไปหมดแล้วป้ามึงวันก่อนอีกสองผัวเมียก็มาตีเอาแถวนี้แหละ
เหรอ
เออ
มันชอบอยู่ใต้น้ำ
ป่า
โอ้เข้าหลายตั๋วอยู่
สลัด แต่ว่าตัวน้อยตัวน้อยปล่อย ป่ามันขี้ป้อมันนักมันมุดขี้ป้อป่า
มุ้ยก่อนนะ โอ้โอ้
น่านเจ้าปลาสลิดเจ้าเดี๋ยวดามาแล้วเจ้าเนี่ยนั่น
อันก็ปลาซีรีส์
อะไร
หมอเนาะ
ขนาดตั้งจำมานั่นนะนี่นะ
เอาแต่ปลาสลิด
กดจำเลย
รอยตีนคน
โอ้ ตุ้มสูงจี๊ดบ่มีอย่างเลย
คือมันออกหัวเย่
เละตุ้มแปะอยู่อย่างไปอาบน้ำอ่ะ
ปลาสลิดหลายตัวแล้วเนาะ
มันบอกหัวเนาะแต่ว่ายังร้อนๆอยู่เลยไฟยังอุ่นๆอยู่เลย
ปลาช่อน
เขาก็มันหากันเนาะ
บ่มีอย่างกินแล้วนะ
ไปไหนมาได้นะช่วงนี้
ไปไหนก็ได้ไกลตัวเดี๋ยวปะ โอ้อะดูอะ
อ่ะ
เป็นลายตัวเนี่ย
ใส่ตัวใหญ่
เข้าฝั่งเนี่ย
โอ้ยมันจะไปเขี่ยได้ไง
ได้ตัวก็เคลียร์
ไม่ได้หรอก
โอ
มาแล้วมาแล้วปลาสลิดจ้าปลาสลิด้ อะไร
กี่ตัวเย่
ตัวหนึ่งอันอ่ะ
ไหนไหนนะอยู่ไหนอ๋อเจ้า
คุณ
เขาจับหม้อนะ
เขาจะมา
เขี่ยมันก็ลอยเข้าไปคือเก้า
ไม่เคลียร์เข้าริมไงหนุ่มป่ากำลังมากันนะ
เดี๋ยวน้องไปเอาถังกับนี่
เอาถังมาใส่ป่านะ
มาเคลียร์ อ่ะ
ถังอะไรจะมาเอามาให้
เอา ให้รูปป่าออกหัวพอดูออกหัวจันเอ๊ะ บนแน่นะได้ไป ไปอยู่มาอยู่ปลาช่อนมกต้ม
เจ้า
เอาก่อน ป่าเอ๊ะบ่ต้องใส่ซีนี่ตากแดด ย้ายมักเลย
ตำมะม่วงกันหน้านี่
เฮ้ยอีแม่ เดี๋ยวกันหินมาตั้งแค่เดี๋ยวต้องขวาเอี้ยวขวาพัฒนะ มันมาตรงนี้ละป่ะ
ยี่กี่ตำม่วงยัง
กินแล้วกินข้าวแล้วก็มาเนี่ย
อ๋อลำเนาะยายลำไม่ยายป่ะ
ลืมข้าวไง
ทอดปลาแห้งแล้วตำใส่นะ
ขนาดป่าที่แย่ตามเหมาะเลยนั่น
2-3 วันก็แห้งแล้วนั่นนะ
ป่าเข้าหิมเข้าลิ้มนะเขาห้อง ส่อน
พม่าสิถึงเขมร
นี่
นี่
คนงานเนี่ยปีนบันไดมา
เห็นไหมเพื่อน
เนี่ย ไฟยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยเขาเผาปลากินกันอยู่นี่แหละ
มีบันไดลงมาหาปลาอยู่นะเนี่ย
แต่ก็คงจะได้ไปไม่เยอะหรอกคงไม่มีอุปกรณ์อะไรเท่าไหร่หรอกคิดว่านะ คงแบบ เมื่อเช้าอาเฮีย
เขามีแต่หิงเนาะ
อาเฮียมาดูเพื่อนอยู่ ยังจะแบ่งปลาให้อาเฮียตัวหนึ่งเลย ปลาคอ เอาไหมเอาไหมนะให้ตัวหนึ่ง ถามให้อาเฮีย อาเฮียโอ้เบาดอกกินโลดอาเฮียว่า ยังมีน้ำใจอยู่นะ ถามไม่อู้ดูเนี่ยปลาเอาอยู่เนี่ยนะ
เข้าไปในโคในเรา
หาลังมิ่ม
หาแบบนี้เลยอี อ้าวถ้า
แหวกหาแหวกปลาอยู่ที่นี่แหละ
มันบ่ไล่ตีก็ถ้าแกหาป้าแถวนี้เขาก็ต้องหนีกัน มันไล่ต่อยเขาไหนเย
โอ้ทีนี้แล้วเขาไปกี่โมงนั่ง
อ๋อ
บ่เหลือแล้ว
ถ้าแล้วหันก็ตีว่ามันไปไล่น้องก็ย้ายหลังบ้านไหม
เขาตีจากแถวนี้แหละไปบางทีมันบินไป ที่เรียกว่าเก้าไม้บ้านเฮาอาเฮียว่าหางมันอย่าล่างแล้วนะล่าง หิ้งล้าง
ตรงหลังบ้านนะ
ค่ะเริ่มเป็นขาวๆแล้ว
แต่ป่าสลากเอ้ยป่าสลิดก็ยังมีละเรื่องเหลือหลายเนาะ
นี่เหลือหลายอยู่ เอาล้อจังหวะ
เจ้า
ล้อเขามามันมาเป็นเนี่ย
ใส่ตัวใหญ่ๆ น้ำกระล่างบ่แห้งหมดกันเนาะ
บ่แห้งละ
เพราะว่าถ้าแห้งน้องกว่าป่าน้อยตาย
เหมือนมือฝนแล้วเนี่ย จะ
ผูกม้าใหม่เจ้า
ถ้าของเงาใหม่ๆสัมผัสนะไม่โอกาสได้ปลาช่อนนะปลาคอ ไปแปลงไอ้นั่นจำกันจะไปล่างเขา จำก็ไว้ตั้งหลัง โอ้มือฝนแล้วแต่เหรอ
เดี๋ยวผูกมาตั้งใหม่เจ้า